หมายซิ่นเป็นเครื่องหมายที่ปรากฏบริเวณตีนซิ่นหรือบริเวณล่างสุดของผ้าซิ่น ซึ่งคนทอผ้าซิ่นจะทำเครื่องหมายเป็นลวดลายพิเศษประจำตัวของแต่ละคนไว้ด้วยเส้นด้ายหลากสีสันที่ตะเข็บของแต่ละผืน มีทั้งรูปดอกไม้ นก สัตว์ ลายเรขาคณิต ลายจากธรรมชาติรอบตัว ซึ่งหากเป็นซิ่นสีพื้นหมายซิ่นจะช่วยบอกว่าด้านใดคือหัวซิ่นหรือตีนซิ่น เพื่อการสวมใส่ที่ถูกต้องไม่สวมกลับด้านด้วยโบราณมีความเชื่อว่าหากสวมผิดด้านอาจทำให้พบกับเรื่องอัปมงคล หมายซิ่นยังเป็นการแสดงถึงลิขสิทธิ์ของผู้ทอป้องกันการถูกขโมยป้องกันคุณไสยหรือมนต์ดำที่อาจส่งมาจากคนที่ปองร้ายให้สะท้อนกลับไปอีกด้วย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย